ธรรมธารา บทที่หนึ่ง หวยพระธุดงค์ ในฐานะพระธุดงค์ผู้สละแล้วซึ่งโลกี อาตมาสะพายบาตรและแบกกลดท่องเที่ยวไป จนจบด้วยดาวแดนไทยท่องเที่ยวไปอย่างอิสระเสรีดุจนกน้อยที่บินไปในท้องนภาอากาศ ดุจมัจฉาชาติที่แหวกว่ายไปในสมุทรสาคร บ้านน้อยเมืองใหญ่นับจำนวนไม่ถ้วน อาตมาผ่านมาแล้วแต่สำหรับอาตมาไม่มีสถานที่ใด น่ารื่นรมเท่าขุนเขาลำเนาไพรอันห่างไกลจากมนุษย์ และแสงสีแห่งอารยธรรมร่มเงาอันเยือกเย็นแห่งชะโงกหินและรุกขชาติในป่าน่าดูน่าอยู่อาศัยไม่แพ้เครื่องหัดอันโอโถง เสียงน้ำไหลเซาะซอกหินและเสียงกรีดร้องของจักจั่นเรไรฟังไพเราะไม่แพ้เสียงเพลงคลอด้วยดนตรีของชาวเมือง แสงเดือนดาวในท้องฟ้าดูเย็นตาน่าชมไม่แพ้แสงไฟหลากสีในนครหลวง มวลสัตว์จตุบาททวิบาทในไพร ถ้าเราคบกับมันด้วยเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ดูน่าคบไม่แพ้มนุษย์ ผู้เจริญด้วยวัฒนธรรมและอารยธรรม อาตมาท่องเที่ยวไปด้วยจิตใจอันร่าเริงดุจนกน้อยที่เพิ่งหลุดออกจากกรงขังด้วยตัวอันเบาดุจปุยฝ้ายที่ลอยไปในอากาศ เพราะภาระอันหนักต่างๆอาตมาได้ปลงลงแล้วทรัพย์สมบัติที่อาตมายังต้องดูแลมีเพียงอัฐบริขารของภิกษุ บุคคลที่ยังต้องเลี้ยงดูก็คือขันธ์ห้าของตนเองงานที่ยังต้องทำก็คือดับเพลิงกิเลส โลกทั้งโลกคือบ้านของอาตมาแผ่นดินเป็นพื้นป่าเขาเป็นฝาผนัง ท้องฟ้าเป็นหลังคามวลดาราเป็นดวงไฟ อาตมาท่องเที่ยวไปโดยไม่คิดถึงข้างหลังไม่คำนึงถึงข้างหน้า ค่ำที่หมู่บ้านไหนก็ปักกลดพักผ่อนที่บ้านนั้นรุ่งเช้าก็ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ได้ภัตตาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไปแล้วก็กลับออกมาฉัน ถ้ามีญาติโยมตามไปทำบุญก็เทศนาสั่งสอนเขาให้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ ถ้าเป็นหมู่บ้านไม่มีวัดและชาวบ้านนิมนต์ให้อยู่โปรดเขานานๆก็อยู่อนุเคราะห์เขา แต่ไม่เคยอยู่ที่ใดเกินเจ็ดวัน ครบกำหนดแล้วก็สะพายบาตรแบกกลดเดินทางต่อไปจนกว่าจะถึงฤดูฝน ฝนเริ่มตกหนักหนทางไปมาลำบากพื้นแผ่นดินเกลื่อนกล่นไปด้วยมดไข้ป่าเริ่มกระจายจึงอยู่จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่งซึ่งเหมาะแก่การภิกขาจารและการบำเพ็ญเพียร ตลอดระยะทางและกาลเวลาอันยาวนานที่ได้ท่องเที่ยวธุดงค์มาอาตมาได้ประสบกับบุคคลสถานที่ และเหตุการณ์มากมายเหลือคณนาทั้งส่วนที่เป็นอิทธารมณ์น่าใคร่น่าพอใจและอนิถารมณ์ที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ ถ้าจะนำมาบรรยายให้หมดสิ้นจะไม่ได้เป็นเล่มหนังสือแต่จะได้เป็นตู้หนังสือทีเดียวเนื่องจากความจำก็เป็นอนิจจัง ประกอบกับไม่ได้เอาใจใส่จดจำเรื่องราวส่วนมากก็เลือนหายไป ยังคงอยู่ในความทรงจำเพียงบางเรื่องที่สำคัญถ้าสำนวนโวหารขัดหูด้วยผิดจากภาษานิยมก็ขออภัย เพราะอาตมาไม่ใช่นักเขียนขอคุณโยมโปรดเงี่ยโสตคอยสดับต่อไปเถิด สมัยหนึ่งอาตมาเดินธุดงค์รอนแรมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ และได้ไปหยุดพักบำเพ็ญเพียรอยู่ที่อารามแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่เชิงดอยสุเทพบริเวณอารามร่มครึ้มด้วยพันไม้นานาชนิด มีระยะห่างจากหมู่บ้านพอประมาณอากาศเงียบสงัดเหมาะแก่การทำความเพียร มีพระภิกษุอยู่แต่น้อยทุกองค์มีศีลาจารวัตรน่าเลื่อมใสและดำเนินตามมรรคา สู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นเช่นเดียวกับอาตมาเป็นอารามที่น่ารื่นรมที่สุดแห่งหนึ่งเท่าที่อาตมาเคยผ่านมา ท่ามกลางอารามมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีน้ำใสเย็นขังตลอดปี แวดล้อมด้วยต้นไม้ใบหนาดูงดงามคล้ายสระอโนดาตกลางป่าหิมพานต์ ทุกๆเวลาบ่ายอาตมาชอบไปนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นไม้ริมฝั่งสระมองดูระลอกน้ำที่วิ่งเข้ากระทบฝั่งหายไป พลางเปรียบเทียบกับชีวิตของตนตามวิถีที่พระอาจารย์สั่งสอนมา ชีวิตของเราเปรียบเหมือนคลื่น กาลเวลาเปรียบเหมือนลมที่ไล่ต้นคลื่นเข้ากระทบฝั่งคือความตาย ในวันเสาร์และอาทิตย์หนุ่มสาวชาวเมืองชอบไปเที่ยวที่อารามนี้บางหมู่ก็กล้าพอที่จะเข้ามาสนทนากับอาตมาเมื่อเห็นอาตมานั่งอยู่บนแคร่ริมสระน้ำแต่ที่มุ่งสนทนาความรู้ความเข้าใจในพระธรรมจริงๆนั้นมีน้อย ส่วนมากมุ่งมาขอเลขท้ายและเครื่องรางของขลัง วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งเข้ามาหาอาตมาเมื่อนั่งลงกราบเรียบร้อยแล้วก็เอ่ยปากขอเลขท้าย โยมต้องการเลขท้ายกี่ตัว อาตมาถามเขา กี่ตัวก็ได้แล้วแต่ท่านจะโปรด เขาตอบด้วยใบหน้ายิ้มกริ่มแสดงความหวัง สองตัวหรือสามตัวก็ได้ โยมเคยซื้อมาบ้างหรือยังแล้วก็เคยถูกบ้างไหมอาตมาถาม ผมเล่นมานานหลายปีแล้วแต่ไม่เคยถูกเลยถ้าท่านกรุณาให้ตัวแน่ๆสักครั้งผมจะลงทุนเล่นเป็นครั้งสุดท้ายและจะได้เลิกรากันเสียที อาตมาจะให้ตัวที่แน่ที่สุดและจะให้ถึงสี่ตัวด้วย ชายคนนั้นก้มลงกราบด้วยความดีใจและขอบคุณอย่างเห็นได้ชัด พลางพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ขอได้โปรดเถิดพระคุณเจ้าแล้วผมจะไม่ลืมพระคุณตลอดชาติเลย แต่ก่อนอื่นโยมจะต้องให้สัญญาแก่อาตมาก่อนว่าจะปฏิบัติตามคำของอาตมาทุกอย่าง จะต้องไม่โต้เถียงหรือขัดแย้งคำพูดของอาตมาถ้าโยมให้สัญญาได้อาตมาขอรับรอง ว่าโยมจะรวยอย่างแน่นอน ผมยินดีให้คำมั่นสัญญาแก่ท่านทุกอย่าง เขาให้คำรับรองอย่างแข็งขัน ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะบอกเดี๋ยวนี้แหละเลขสี่ตัวนี้ไม่ใช่เลขของอาตมาเองแต่เป็นเลขที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ มีคนเป็นอันมากเชื่อพระองค์แล้วก็ทำตามได้ประสบความร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดมา สองพันห้าร้อยเอ็ด ปี ตั้งใจจำให้ดีอาตมาจะบอกเดี๋ยวนี้แหละ ตัวเลขที่หนึ่งมีชื่อว่าอุปทานสัมปทาแปลว่ามีความหมั่นขยันหาทรัพย์ เลขตัวที่สองมีชื่อว่าอารักขสัมปทาแปลว่ารู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ เลขตัวที่สามมีชื่อว่าสมชีวิตาแปลว่ารู้จักครองชีพตามสมควรแก่ฐานะ เลขตัวที่สี่มีชื่อว่ากัลยาณมิตรตาแปลว่ารู้จักคบเพื่อนที่ดีงาม ขอให้โยมจำเลขสี่ตัวนี้ไว้แล้วนำไปปฏิบัติตามถ้าไม่ร่ำรวยในเวลาห้าปีก็กลับมาต่อว่าอาตมา ชายคนนั้นจ้องดูอาตมาด้วยดวงตามีแววประหลาดอยู่เป็นเวลานานก้มลงกราบอาตมาเพียงครั้งเดียวแล้วลุกขึ้นเดินจากไปโดยไม่พูดจา เขาคงรู้สึกผิดหวังอย่างมากเมื่อเขาหายลับแนวป่าไปแล้วอาตมา รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ อาตมารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ของพระภิกษุไปอย่างถูกต้องแล้ว เพราะพระภิกษุไม่มีหน้าที่ที่จะไปส่งเสริมการพนันมีแต่จะชักนำผู้กำลังลุ่มหลงเข้าสู่แนวทางที่ถูกต้อง ตามพระพุทธพจน์อันหนึ่งเล่าเลขสี่ตัวที่อาตมาบอกก็ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ ถ้าเขาปฏิบัติตามได้อย่างเคร่งครัดเขาจะร่ำรวยแน่นอน ยิ่งกว่าการเสี่ยงโชคอันไม่แน่นอนทางการพนันเสียอีก หลังจากเหตุการณ์เล็กน้อยนั้นมาประมาณ สี่ถึงห้า วัน ขณะที่อาตมานั่งวิจารณ์ธรรมข้อใดข้อหนึ่งอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำนั่นเอง ก็สังเกตเห็นชายหญิงคู่หนึ่งเดินตรงมาทางอาตมา เมื่อเขาเข้ามาในระยะใกล้พอสมควรอาตมาก็จำได้ว่าเขาคือชายคนที่มาขอเลขท้ายเมื่อสี่ห้าวันก่อนนั่นเอง รู้สึกประหลาดใจอยู่ครามครันว่าทำไมเขาจึงกลับมาอีก สัญชาตญาณเดิมทำให้คิดไปว่าเขาอาจจะมาทำร้ายด้วยความโกรธแค้นแต่ก็ไม่ได้หวั่นวิตกแต่อย่างไร เพราะข้าที่เชื่อมั่นในหลักธรรมคนเราหากมิได้เป็นคู่กรรมคู่เวรกันมาแต่ชาติปางบัน ย่อมจะทำลายล้างผลาญกันไม่ได้ง่ายนัก ถ้าหากเขาจะมาด้วยเจตนาร้ายหมายสังหารอาตมาจริงก็เป็นการดี เพราะจะเป็นโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายใช้หนี้กรรมเวรกันให้สิ้นไป คิดเสียดังนี้ก็นั่งคอยเขาอยู่ที่เดิมด้วยใจสงบเขาทั้งสองนั่งลงข้างหน้าอาตมากราบอย่างประณีต แล้วชายผู้เป็นสามีพูดขึ้นว่า ท่านครับผมพาภรรยามากราบขอบคุณท่าน ขอบคุณเรื่องอะไร อาตมาถามอย่างงงๆเรื่องที่ท่านกรุณาให้เลขท้ายแก่สามีของอีฉันยังไงล่ะคะ ภรรยาของเขาตอบ วันนั้นพอได้เลขจากท่านคุณพี่ก็กลับไปซื้อเลขสองสามสี่เขามั่นใจมากค่ะมีอยู่เท่าไหร่รวบรวมซื้อหมดและก็ถูกเสียด้วย คราวนี้เราได้ร่วมแสน ทำเอาเจ้ามือแทบสิ้นเนื้อประดาตัวไปทีเดียว พอได้ข่าวอันไม่คาดฝันมาก่อนนี้อาตมาทั้งรู้สึกประหลาดใจทั้งขำทั้งไม่สบายใจรักคนกัน ประหลาดใจต่อเหตุการณ์ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ขำต่อความไม่แน่นอนในโชคชะตาของมนุษย์ และไม่สบายใจที่เหตุการณ์ผิดไปจากความตั้งใจอันแท้จริงของตน คนทั้งสองคงจะไปบอกใครต่อใครว่าร่ำรวยเพราะอาตมาและคนอื่นๆก็จะพากันหลั่งไหลมาขอบ้าง อาตมาก็จะกลายเป็นพระอาจารย์ผู้มีชื่อในทางหวยเบอร์เมื่อเป็นเช่นนั้น อาตมาจะเอาเวลาที่ไหนมาบำเพ็ญเพียรเพื่อดับเพลิงกิเลส อาตมาเห็นจะต้องหนีไปอยู่ที่อื่นด้วยความเสียดาย เพราะอาตมาชอบอารามนี้เหลือเกิน ตั้งใจจะอยู่พักผ่อนทำความเพียรนานๆอีกทั้งผลการปฏิบัติก็กำลังก้าวหน้าด้วย โยมได้เล่าเรื่องนี้ใครฟังบ้างหรือยังอาตมาถาม ยังครับสามีตอบซึ่งทำให้อาตมารู้สึกเบาใจขึ้นบ้าง โยมจะช่วยอะไรอาตมาสักอย่างได้ไหม ได้ครับเขาตอบอย่างแข็งขัน ขอนิมนต์บอกมาเถอะผมยินดีช่วยทุกอย่างเพื่อสนองพระคุณของท่าน ขอให้โยมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอย่าบอกใครเป็นอันขาดนี้ข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งขอให้โยมเลิกเล่นสลากกินรวบอย่างเด็ดขาดอาตมาขอร้องสองอย่างเท่านี้โยมจะรับรองได้ไหมว่าจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผมขอรับรองว่าจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านทุกประการ เพราะผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะนำเงินจำนวนนี้ไปซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งแล้วก็ปลูกลำไยไว้สักร้อยสองร้อยต้น ส่วนที่เหลือก็จะนำไปลงทุนตั้งร้านขายของเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงชีพไปก่อน ในเวลาเดียวกันก็พยายามเก็บหอมรอมริบเมื่อมีทุนมากขึ้นค่อยคิดขยับขยายกิจการภายหลัง เป็นความดำริที่ชอบแล้วอาตมาพูดด้วยความโล่งใจ ขอให้โยมตั้งใจประกอบอาชีพตามหลักเลขสี่ตัวที่อาตมาเคยบอก และขอให้เจริญสุขในโลกิยวิสัยเถิด สองสามีภรรยายกมือไหว้พลางกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกัน เสร็จแล้วฝ่ายภรรยาหยิบห่อกระดาษห่อหนึ่งออกมาจากกระเป๋าถือพลางกล่าวว่า เพื่อสนองบุญคุณของท่านเราได้ตกลงกันถวายเงินแก่ท่านเป็นจำนวนพันบาทขอนิมนต์ท่านรับไว้ด้วย ว่าแล้วก็หยิบห่อกระดาษส่งให้อาตมา โยมวางไว้บนพื้นดินนั้นก่อนเถิดอาตมาเป็นพระภิกษุรับเงินทองไม่ได้ อาตมาเองก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทอง อาตมาอยู่ตัวคนเดียวในโลกอาหารวันละหนึ่งมื้อก็พอกันตาย จีวรสามผืนพอป้องกันร้อนหนาวเพียงพอแล้วสำหรับอาตมา แต่ถ้าโยมมีกุศลเจตนาใครจะทำบุญด้วยเงินจำนวนนี้ก็จงนำไปถวายสมทบทุนมูลนิธิของวัดเถิด เงินของโยมจะเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาอย่างกว้างขวางและเป็นเวลานาน โยมจะได้บุญมากยิ่งกว่าถวายให้อาตมาองค์เดียว ครับผมจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน เขากล่าวแล้วก็กราบลาไป นั้นเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของอาตมา